สวัสดีครับเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านครับ ครับพบกันอีกแล้วนะครับ พบกับช่องทำงายๆสไตล์ช่างการนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมา เปลี่ยน เชือกดึงนะครับ หรือว่าใส่เชือกดึงของเครื่องตัดหญ้ารุ่น สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ เนื่องจากตัวนี้นะครับ เชือกดึงมันหลุด หรือว่ามันขาดข้างในนะครับ ขาดออก ครับจำเป็นต้องได้ทำการ แก้ไขนะครับ โดยที่ เราจะใส่เชือกดึงเข้าไปใหม่นะครับ หรือไม่ก็ เปลี่ยนเส้นใหม่นะครับ ครับสำหรับฝาดึงของเครื่องตัดหญ้ารุ่น สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นตัวนี้นะครับ เป็นฝาดึงเบานะครับ ซึ่งฝาดึงเบาก็จะมีลานสตาร์ทอยู่สองชั้นนะครับ ตัวหนึ่งจะเป็นตัวเล็กนะครับ อยู่ข้างใน และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นลานสตาร์ทตัวใหญ่นะครับ ซึ่งอยู่ข้างนอกตรงนี้นะครับ อยู่ตรงขอบข้างในตรงนี้สำหรับการเปลี่ยนเชือกดึงนะครับ ของเครื่องตัดหญ้า ที่เป็นฝาดึงเบาตัวนี้ ครับ ก็อาจจะเปลี่ยนยากนะครับ เพราะว่า ฝาดึงบางตัวจะมีแผ่น ที่เป็นแผ่น ที่แผ่นรอง ลานสตาร์ทตัวใหญ่ตรงนี้นะครับ ปิด ตัวปมเชือกอยู่นะครับ เราจะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้ง่ายๆนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนเชือกดึงเราต้อง ได้ถอดลานสตาร์ทตัวใหญ่ออกนะครับ ถึงจะเปลี่ยนเชือกดึงได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันจะอยู่ยังไงนะครับ และวิธี ทำทำยังไงนะครับ ครับสำหรับ ลานสตาร์ทนะครับ ตัวใหญ่ถ้าเราถอดออกแล้ว เวลาเอาเข้าจะเข้ายากนะครับ ถ้าเราไม่รู้จักวิธีเอาเข้า ก็จะ เข้ายากครับ หรือว่าเข้าไม่ได้เลยก็มีนะครับ สำหรับวันนี้จะมีเทคนิคดีๆ มาบอกให้กับท่านผู้ชมนะครับ ได้ ดูนะครับ มาทำให้ดู เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ถ้าท่านชมคลิปนี้อยู่นะครับ ก็อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ดูจนจบนะครับ ว่าวิธีทำ นำลานสตาร์ทเข้าทำยังไงนะครับสำหรับลานสตาร์ทที่เป็นตัวใหญ่นะครับ ที่มันแข็งๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับสำหรับลานสตาร์ท จะทำให้ดูนะครับ เราก็ถอดน็อตนะครับน็อตที่ขันบังคับ ตัว ดึงนี้ครับ ถอดน็อตออกนะครับ จะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งครับ ครับเดี๋ยวจะถอดตรงนี้ออกให้ดูนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ตัวนี้มันจะมี เป็นลานสตาร์ทตัวใหญ่และก็จะมีแผ่นเห็นไหมครับ แผ่นอยู่ข้างในตรงนี้ นี่นะครับ จะเป็นแผ่นสังกะสี รับรอง กัน กันเชือกนะครับ เพราะว่าเชือกดึงจะอยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวจะยกให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง นี่นะครับสำหรับตรง รูตรงนี้นะครับ กล้องก็อาจจะมองไม่ชัดนะครับ สำหรับสอดเชือกนะครับเชือกดึง มันจะไม่ทะลุนะครับ ฝั่งนี้
ถ้าตอนเช้าไปธนาคารไหนคะได้เลยค่ะตอนเช้า
เราจำเป็นต้องถอดตัวนี่นะครับ ตัวลานสตาร์ทตัวใหญ่นี้ออก แต่ถ้าเราถอดออกแล้วเวลาใส่คืนนะครับมันจะใส่ยากเพราะว่ามันแข็ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถอดออกแล้ววิธีใส่ใส่ยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ การม้วน ลานสตาร์ทคืนทำยังไง ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับเรามาเริ่มกันนะครับสำหรับการถอดก็ถอดตัวนี้จะมีน็อตอยู่นะครับ นี่นะครับมีน็อตตัวเล็กๆสำหรับขัน ตัว ลานสตาร์ทไว้นะครับ ล็อกไม่ให้มันกระเด็นออก เราเปลี่ยนมุมกล้องนิดนึงครับ อาจจะมุมกล้องอาจจะสั่นนะครับแต่ว่าตั้งกล้องดีกว่า จะได้ทำให้ดูชัดๆนะครับสำหรับวิธีการใส่คืนนะครับตัวนี้มันจะแข็งมากนะครับสำหรับลานสตาร์ท ลานใหญ่ของเครื่องตัดหญ้า รุ่น สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ ถ้าเราจะม้วนคืน จะยากนะครับ วันนี้เราจะมาทำนะครับทำให้ดูนะครับว่าวิธีที่ช่างทำ ทำแบบไหนนะครับเพื่อท่านจะได้นำไป ปรับใช้นะครับ ลองไปทำดูนะครับ ถ้าเกิดปัญหาแต่ถ้าจะง่ายที่สุดนะครับถ้ามันกระเด็นมันขาดออกมาอย่างนี้ เราเปลี่ยนฝาใหม่ดีที่สุดนะครับจะได้ไม่ต้องยุ่งยากแต่ถ้า มันไม่มีอะไรจริงๆเราก็ค่อยมาซ่อมนะครับ สำหรับการทำก็จะทำยากนะครับถ้าเรา ไม่รู้จักวิธีทำนะครับหรือว่า เครื่องมือไม่พร้อมนะครับ ครับ สำหรับการใส่คืนนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับก็ให้เราใส่ ตรงลานสตาร์ทนะครับ ให้เข้าร่องมันเหมือนเดิมก่อนนะครับฝั่งที่เราถอดน็อตออก ใส่ให้เข้าร่องนะครับ ครับกดให้เข้าร่อง ไว้แบบนี้นะครับแล้วเราก็เอาน็อต ที่เราขันออกนะครับมาขัน ขันบังคับหัวมันไว้ก่อนนะครับ วัดขันบังคับหัวมันไว้สักนิดนึง น็อตบังคับหัวไว้นะครับ ไม่ให้มันหลุด ครับแล้วก็พอเราขันน็อตเข้าแล้วให้เราหาครีมนะครับให้มีครีมล็อกแล้วก็ ครีมปลายแหลมอย่างนี้นะครับ สำหรับครีมล็อกนะครับเพื่อเราจะมา มาคาบมากระคีบตรงนี้นะครับ ตรงเฟือง ที่เราดึงสตาร์ทนะครับ แล้วก็ใช้ครีมล็อก คาบไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้หมุนนะครับสำหรับตัวนี้ เราจะใช้หมุนหมุนลานสตาร์ทนะครับ เราคาบไว้อย่างนี้ก่อน แล้วก็คีมแหลมนะครับ มัน ตัวนี้นะครับ มันจะมีช่องอยู่นะครับ ด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ จะมีร่องอยู่ เราก็ใช้คีมอย่างนี้นะครับ ใช้ปลายคีม เสียบเข้าไปในร่องอย่างนี้ เพื่อ ล็อกไว้นะครับ เราจะได้ เราจะหมุน ครับ ใช้คีมครับ จะมองไม่ชัดนะครับ เข้าร่องไว้ ครับแล้วเราก็นำตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็น ฝาสำหรับ ดึงสตาร์ทนะครับ เราก็ให้มาเข้ากับ ลานสตาร์ทของเรานะครับ เหมือนกับตอนที่เรายังไม่ถอดออกนะครับ เราเข้าไว้อย่างนี้แล้ว เราก็หมุนนะครับ พอเข้าไปแล้วเราก็หมุนนะครับ หมุนไปเรื่อยๆครับ อันนี้ต้องใช้อนุญาตนะครับ ใช้เท้าช่วยนะครับ สำหรับการหมุน ก็อาจจะแน่นนะครับ นี่เป็นเทคนิค อีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับการใส่ลานสตาร์ท เผื่อท่านอยากจะไปลองทำนะครับ ก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ เราก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ แต่มันจะแข็งสักนิดนึง นี่ครับ แล้วก็กดให้ให้ลานมันลงไปล่องด้วยนะครับ หมุนไปเรื่อยๆครับ จะแข็งนะครับ อื้อหือหลุดพอดี นี่ครับ เห็นไหมครับ พอดีเข้าพอดีนะครับ มันก็เข้าแล้วนะครับ สำหรับวิธีการใส่ลานสตาร์ท ลานใหญ่นะครับ ที่มันแข็งๆนี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับสำหรับ ท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับลานสตาร์ทหรือว่า เชือกดึงมันขาดนะครับ มันหลุด เราจำเป็นต้องถอดลานสตาร์ทออก ก็ลองนำวิธีนี้ไปใช้ลองดูนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ อันนี้เป็นแนวทางให้กับท่านนะครับ ลองไปทำดู แล้วพอเรา เข้าแล้วเราก็ขันน็อตตัวนี้นะครับ บีบ ให้อยู่นะครับ ให้แน่น แล้วเราก็ ใช้ เคาะๆให้ลานสตาร์ทมันเข้าให้สนิทก่อนนะครับ แล้วเราก็ใส่ ตัวหน้านะครับ ตรงนี้เข้าเหมือนเดิมนะครับ มันก็เก็บออกก่อน แล้วพอเราได้อย่างนี้แล้วนะครับ เข้าอย่างนี้แล้วเราก็ ที่จะใส่เข้ากับฝาตรงนี้นะครับ ก็ให้เราม้วนครับ ม้วนม้วนเชือกเข้าไปก่อนนะครับ ม้วนเชือกเข้าไป นี่ครับ โอ้ยลืมลืมใส่สอดเข้าตัวนี้ ครับเดี๋ยว ถอดออกก่อนนะครับ ต้องสอดเชือกเข้าก่อน แต่ไม่ถอดก็ดีนะครับเดี๋ยวเราสอดทีหลังก็ สอดแบบนี้ครับ สอดเชือก ถ้าที่จริงเราก็ต้องร้อยไว้ก่อนจะง่ายนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ร้อยก็ใช้วิธีนี้ครับ แล้วก็สอดคืนเหมือนเดิม อันนี้เป็นแนวทางนะครับให้ท่าน ลองไปใช้ดู ลองไปทำดูนะครับ ถ้ามีปัญหา ถ้าเราไม่ใช้เทคนิคแบบนี้ก็จะทำยากนะครับสำหรับการใส่ลานสตาร์ท นี่ครับ แล้ว ถอดปมแล้วม้วนเชือกแล้วก็เราก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับ ก็ดูว่าตรง นี้นะครับ ให้มันเข้าร่องเข้าร่องกับ ตัวฝาดึงเรา ใส่แล้ว เราก็ดึงเชือกดูนะครับ ว่ามันเข้ามัน เกี่ยวกันดีไหมครับ พอมันเกี่ยวแล้วเราก็ยึดน็อตนะครับ น็อตตัวนี้ ตัวขันมอลเล่พันเชือกตัวนี้ ยึดไว้ก่อนครับ ครับพอมันเข้าอย่างนี้ครับ เชือกดึงมันจะหย่อนอย่างนี้เห็นไหมครับ วิธีง่ายๆนะครับสำหรับการตึงเชือกก็ให้เราดึงออกมาสักนิดนึงนะครับ ก็ใช้มือกดไว้นะครับ แล้วก็หาเหล็กหรือว่าหาไขควงเล็กๆนี้ก็ได้ครับ มาดันดึงเอาเชือกขึ้นมา สักนิดนึงครับ พอเราดึงขึ้นมาได้อย่างนี้นะครับ เราก็ดึงม้วนเลยนะครับ ม้วนเข้าสักรอบ หรืออยากให้ตึงมากๆก็สองรอบนะครับ พอมันมาอย่างนี้แล้วครับเราก็ดึงส้นออก แล้วก็ปล่อยคืนนะครับ แค่นี้มันก็ตึงแล้วนะครับสำหรับ การ ตึงเชือกดึงของเครื่องนะครับ เวลาเราเปลี่ยนลานสตาร์ทหรือว่าเวลาที่ เราเปลี่ยนเชือกใหม่นะครับ ถ้ามันหย่อนเราก็ใช้วิธีนี้ครับ นี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับสำหรับการ ตึงเชือกนะครับ บางคนไม่รู้ก็อาจจะมา ย่นทางด้านนอกเข้านะครับ จะทำให้เชือกมันสั้นนะครับ อันนี้ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับ ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการนำไป ลองปรับใช้กับ เครื่องของท่านนะครับ ลอง ไปทำดูนะครับ เพื่อเป็นแนวทาง หรือว่าใครมีวิธีเทคนิคดีๆกว่านี้ ก็สามารถที่จะแบ่งปันกันได้นะครับ อันนี้เป็นความรู้เป็นเทคนิค ที่เรานำมาแบ่งปัน เพื่อท่านที่ยังไม่รู้ได้รู้จักได้ ลองนำไปปฏิบัตินะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ครับถ้าท่านชมแล้วเห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์ ก็อย่าลืมช่วยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ